สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวเจริญเคเบิลนิวส์นครสวรรค์พิษณุโลก ประจำวันอังคารที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันสรยาอยู่กรุงค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่กิจกรรมในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะในการร่วมกันบริจาคโลหิต โดยหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดค่ะ ในการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเนื่องในวันระพี หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมในจังหวัดนครสวรรค์นำโดยนายจีรพัฒน์พันธวี อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค หก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ในการจัดโครงการบริจาคโลหิตเนื่องในวันระพี เพื่อสดุดีเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทยด้วยในวันที่ เจ็ด สิงหาคม เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย ดังนั้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม จึงร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการจัดโครงการบริจาคโลหิตเนื่องในวันระพี เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรในหน่วยงานศาลยุติธรรม หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม และประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสบำเพ็ญประโยชน์ทำความดี ด้วยการบริจาคโลหิตช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นการจัดหาโลหิตไว้สำรองให้เพียงพอทั้งในภาวะปกติ และในภาวะวิกฤตจากเหตุการณ์ต่างๆ
น้องเสื้อเบอร์ เอส ไม่มีนะลูก
คณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ได้มีการจัดประชุมพิจารณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ นายอรรถพรสิงหาวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประชุมคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อรับทราบความพร้อมในการเตรียมการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝน ติดตามผลการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่และที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณากรอบแนวทางและหลักเกณฑ์ในการจัดทำแผนการปฏิบัติการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของหน่วยงานระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดเป้าหมายโครงการสำคัญตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี เพื่อนำไปสู่แนวทางสำคัญที่สามารถนำไปปฏิบัติในการดำเนินการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งและการจัดการทรัพยากรน้ำในฤดูฝนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป และวันนี้เทศบาลนครนครสวรรค์ค่ะได้ทำการมอบทุนการศึกษาทุนมูลนิธิการศึกษาเทศบาลนครนครสวรรค์ให้กับนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ค่ะ นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิการศึกษาคณะผู้บริหารเทศบาลและผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์รวมมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิการศึกษาเทศบาลนครนครสวรรค์ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์จำนวนหกร้อยทุนทุนละหกร้อยบาทรวมเป็นเงิน สามแสนหกหมื่น บาทและนักเรียนที่ได้รับโควต้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยของรัฐจำนวน สิบสอง ทุนทุนละ สองพัน บาทรวมเป็นเงิน สองหมื่นสี่พัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทโดยนักเรียนที่ได้รับทุนเป็นนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์ และตอนนี้นะคะโสมพลัสค่ะเขามีแคมเปญดีๆค่ะกับโสมพลัสแจกแรงรวยแรงสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการต้องฟังทางนี้นะคะโสมพลัสเขามีข่าวดีมาบอกค่ะเพียงแค่ดื่มโสมพลัสเครื่องดื่มผสมโสมเกาหลีสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะลุ้นเป็นเจ้าของกิจการและลุ้นทองในแคมเปญโสมพลัสแจกแรงรวยแรงลุ้นเป็นเจ้าของกิจการกับรางวัลรถโสมพลัสสร้างอาชีพมูลค่ากว่า หกแสนเก้าหมื่น บาทโดยจะแจกทุกเดือนนะคะรวมสามคันและยังได้ลุ้นสร้อยคอทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเส้นรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้นกว่า สองล้านเก้าแสน บาทค่ะและที่สำคัญนะคะไม่ต้องเสียภาษีของรางวัลด้วยออกรถป้ายแดงพร้อมเปิดกิจการกันได้ฟรีๆ โสมพลัสเขาแจกหนักแจกแรงจริงๆค่ะ ส่วนวิธีการลุ้นก็ง่ายๆนะคะเพียงแค่คุณผู้ชมแอดไลน์โสมพัฒน์พิมพ์โสมพัฒน์เป็นภาษาไทยแล้วก็ลงทะเบียนเพียงครั้งแรกจากนั้นก็ส่งรหัสสิบหลักใต้ฝาโสมพัฒน์นะคะส่งมาได้ไม่จำกัดจำนวนและก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของกิจการและลุ้นทองกันได้เริ่มลุ้นรวยได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ในทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนรีบดื่มโสมพัฒน์และรีบส่งรหัสใต้ฝากันเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่าผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณค่ะ
สมที่ดีในสมพลัสอร่อยจริงนะสมพลัสดื่มเลยนะสมพลัสขอปลาสมพลัสหน่อย สมพลัสแจกแรงรวยแรง
ลุ้นเป็นเจ้าของกิจการ และลุ้นทอง รวมมูลค่ากว่าสองล้านเก้าแสนบาท เพียง add ไลน์โสมพลัส สแกนเลย แล้วส่งรหัสใต้ฝา ลุ้นรวยง่ายๆทุกวันที่ สิบห้า วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกนี้
สมพลัสอร่อยรวยสิบบาท
และคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามข่าวย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube เจริญเคเบิลทีวีและผ่านทาง Facebook นะคะในเพจ เค ซี ที วี นครสวรรค์ค่ะวันนี้ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมกับทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ